สวัสดีค่ะ เมียวเมียวเมียวเร็ว เมียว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  เมียวแกเมียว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  ดอกอัญชันออกเต็มเลย ว่าจะทำสาคูไอ้ ขนุนกินขนุนหมดละ ใช่ ใช่ ตีหนึ่งตีสองก็ไม่หลับไม่นอน โอ้โห จนมัน น็อกไปเอง เอากินนมหลอกกินนมจนหมดเต้าทั้งสองเต้า ลูกข้าพระเจ้าก็ยังไม่หลับไม่นอน บกเด้อบซอยเด้อ
วานดูออมสินที่มีกี่บาทวะ
อาบไหมอาบไหม อาบน้ำไหม อาบเปล่า อาบไหม
อยากไปเล่นขี้โคลนมาฟาดสักทีดีไหม ฟาดสักทีไหม
พอแล้วนะ พอแล้วนะ เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
ไปหาป๊าป๊าเร็ว
ไปพอ ไม่เล่นนะนั้นโอ๊ย
ไม่จบไม่จบไม่สองป๊าป๊า
โอ้ยอันนี้หัวก็กินก็กิน สอง
ถอยลงมาอีก ถอยลงมาทำไม เมืองมันแนมตา บ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าไปดึงมันลูกมันจะตายของแม่ แม่รู้สึกว่าเหมือนมันจะตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตาย เนี่ยมันกำลังออกดอกให้แม่แล้วเนี่ย แม่มันลงดินปุ๊บมันออกดอกเลยเนี่ย เออ ตอนแรกมันอยู่ในกระถางมันบ่ออกดอกเลย เพราะว่ามันเป็นมันมันขังหน้ามันขังในกระถาง มันนี่พอพอเอาลงดิน ฮะ เออพอเอาลงดินปุ๊บออกดอกเลยเนี่ย ดอกแก้วเนี่ย จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล A B C D ให้ฟังไหม A B C D E F G A B C D ฮะอย่าไปอมนะ A B C D E F G A B C D น้ำตาคอเบ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กับข้าวกับข้าว อืมดอกมะลิแม่ พอมันถึกแดดมันออกดอกดีขนาดเลยอ่ะ ได้ไปเก็บไหว้พระ อันนี้ต้นนี้อย่างอะพอมึง
เออ
นั่นอะ
ใช่เหรอ
จักแล้ว อู้เบิ่งชะอมแม่ ผักเนาผักเนา ผักเดี๋ยวมีสามชื่อ ชะอมผักคะผักเนา อย่าไปเฮ็ดมันมันจะตายไปเขา ท้องกินใบแก้วละ
สื่อมาสื่อแล้วนะ
ดูบ้างนี่รถมาจะวิ่งออกเนี่ยแล้วรถชนตายเลยนะ
คือเครียดอะ เครียดเลยนะ เฮ้ ไปแล้วนะ A B C D E F G A B C D E F G A B C D อ่อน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 ธรรมดาจะใส่อะนกน้ำกินเองคนได้แล้วอ่ะ อ่า อ่าใช่ไหมล่ะ อ่าก่อนอ่า เอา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 โอ้เอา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 อ่าโอ้ยมีเขย่าขวดพร้อม เฮ้ยเด็กน้อย ไปก่อนนะบ๊ายบาย ฮัลโหลบ๊ายบายน้องใบข้าว หมดเต็มเลยนั่นน่ะ